มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเจอทั้งฝนทั้งหนาว พื้นที่เสี่ยงเตรียมรับมือ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูง ที่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะ ซึ่งจะมีกำลังอ่อน แต่ยังคงทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าค่ะจึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็นในตอนเช้า รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนา สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลงนะคะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนลดลง และยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ฝุ่นละอองนะคะ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล และภาคตะวันออกจะมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันปานกลางถึงมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง และการระบายของอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีนักพยากรณ์อากาศภาคเหนือตอนบนของภาคอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ตอนล่างของภาคอากาศเย็น และจะมีหมอกในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว และจะมีอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะคะ ส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาคอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า ตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่ง และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ